สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะ ตอนนี้หลังจากที่ขี่ม้าแล้วนะคะ พี่หญิงก็ยังอยู่ที่ชายหาดหัวหินค่ะ เนื่องจากตรงหาดเขาตะเกียบไม่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ พี่หญิงก็เลยมาขี่ม้าที่หาดหัวดอน แล้วก็เลยได้มีโอกาสเล่นน้ำค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะ ก็สนุกสนานมากมายนะคะ เป็นทริปที่ ฉ่ำสุดๆนะคะ สมที่ตั้งใจจะนำทุกคลิปทุกช็อตมาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ ตอนนี้บรรยากาศประมาณหกโมงกว่าค่ะ คุณผู้ชมที่รัก พี่หญิงเก็บบรรยากาศ ริมชายหาด หัวหินที่หาดหัวดอน มาเก็บมาฝากคุณผู้ชมที่รัก ของ Highhats ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ เดี๋ยวรถจะมารับพี่หญิงกลับที่พักแล้วค่ะ ก็วันนี้ สนุกสนานมากมายนะคะ ยังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมาย พี่หญิงฝากคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดตามด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิตามินซี ทุกคลิป ทั้งคลิปขี่ม้านะคะ คลิปของ วินแฮมคลับ ซึ่งยังมีเก็บตกอีกเยอะแยะมากมาย พี่หญิงจะทยอยนำมาอัพไว้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ช่วยฮีลใจคุณผู้ชมที่รัก ทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ให้มีความสุข enjoy happy ลืมเรื่องช็อกช็อกเรื่อง โศกเศร้า ที่ เราทุกคนได้ประสบกันมา ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมที่รักขาแล้วพบกับพี่หญิงและไฮและ Highhats ได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ